สบายดีพี่น้อง มา มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ก่อนกลับบ้าน ปิ้งเนื้อหมูแล้วก็ปิ้งไส้กรอก นี่ก็แจ่วบอง มาแซ่บๆ นำกัน ง่ายๆ เนาะพี่น้อง กินง่ายๆ ขอให้อิ่ม การเดินทางพอ สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้วก็กลับบ้านแล้ว มาแต่มื้อวันศุกร์ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ สามมื้อ มื้อที่สี่ เมือ <laughs> มา มา มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เอฟซี ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ ลูกๆ หลานๆ หมดทุกผู้ทุกคน เข้ามา อย่าว่ากันพี่น้อง ปิ้งเนื้อหมู ปิ้งไส้กรอก นางคิงเพิ่นยังบ่แล้วเวียกเพิ่น ฮ้อนแฮง รินน้ำมาไว้ให้แม่แหน่ ฮ้อน เผื่อแม่หมอนเนี่ยย่อยสะสะ
นั่งนี่แหละ มันเย็นนะ
นั่งนี่แหละ ลมพัดนะ
มันแห้งสิฮ้อนบ่จักมื้อนี้
ฮ้อน มื้อแห้งฮ้อนขึ้นละมื้อละมื้อเนาะ โทษ ฮ้อนเลย
ต้มคืนฮะ
อยู่กรุงเทพฯ แห้งสิฮ้อนเนาะ
ยังอยู่บ่ได้แหละ
ฮ้อนกว่าหมู่คือภูเก็ต
ภูเก็ตบ่
ภูเก็ตเนี่ยอันตรายเลยฮ้อน
เฉพาะแล้วเขาเห็นเขาจะหลิ้นแต่น้ำเนาะ
ทำใช่ฮ้อนได้
เขาเห็นเขาจะหลิ้นแต่น้ำนะ ภูเก็ตน่ะ
ภูเก็ต ระยอง กรุงเทพฯ เป็นนะ ฮ้อนที่สุด เป็นเมืองที่ฮ้อน
แหนมเนาะ
เมื่อนี่เอาให้น้ำมาเป่งน้ำใส่ให้ไว้มันเต็ม เล่นในหน้าบ้านนะ <laughs> ไม่ต้องไปไกล เล่นอยู่บ้านตัวเอง ด้านอันตรายพี่น้อง
เอาละสิไปเล่น
เล่นอยู่เฮือนเฮาเอง อยากม่วนก็ม่วนอยู่เฮือนเฮาเอง สบาย ไปเล่นน้ำคลอง โอ้ย บ่กล้าไปดอกน้ำคลองนะ ย่านอันตราย แก่งกระเบาเนี่ยมันเคยเอาคนเด้
ผีนี่บ่
เออ ผีได้เอาคน ลงเล่นกว่า
ดึงขาเลยเวลา
ไหลไปดูแหละ
จะหลิ้นแถวอันโตแถวหยังหั่นแหละ
บ่ต้องลงน้ำ
อยากเล่นน้ำก็เล่นน้อยๆ เอามือแปะๆ
ไปเล่น แต่ว่าบ่ต้องลงน้ำ บ่ต้องลงอาบน้ำคลองนะ บ่ต้องลงอาบ
ผีหลาย
ย่าน แก่งกระเบานะ เพิ่นเคยเอาคน ปลาแม่น้ำคลองเนี่ยเขาก็ห้ามกินแล้วเด้อ
คือห้ามแล้ว
เขาเฮ็ดเคมีขว้ำลงแม่น้ำคลอง อยู่หลวงพระบาง 30 โตนพุ้น เห็นข่าวออกมาเนี่ย เห็นเพิ่นเว้าออกมาเนี่ย บ่ต้องกิน
ระยานเนาะ
จีนเฮ็ดรถเคมีขว้ำ อยู่หลวงพระบาง
สามรถผู้บ่
จักรถ 30 โตน ที่ขว้ำลงแม่น้ำคลองนะ เคมีขว้ำลงแม่น้ำคลองนะ 30 โตน
30 โตนนี่คือบ่ธรรมดาแล้ว
เพิ่นห้ามบ่ให้กินปลาแม่น้ำคลอง หยุดก่อนช่วงนี้ อันตราย
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
แล้วก็อัน
อันร้านเอาไปใช้เพิ่นเล่นนิดหน่อยอยู่พุ่นดิแม่
โอ้ยอยู่ข้างเมืองนะ
เออ ปาดรถลิลลี่ตากแดดบ่ลูก <laughs> โชว์ความมัน อันเป็นอันอาบแดด
นั่งตากแดดเลยได้อนางอันนี้ก็ได้จะมานั่งเบื้องนี่ก็บ่
แล้วแดดแล้วมันส่องมาแล้ว ก็คือกันหอดแดดแล้วนะ
งานมาทางฮ้อนแดดว่ะ
แซ่บบ่เจ้าเกาะ อยากสิซื้อมากินอีกบ่
แค่มีแต่เนื้อ มันเลยมีมัน
เวลาก็แห้งฮ้อนแล้วปะนี่เจ้า
ไปปลิ้นทางจะเพื่อน
เปิดหน้าต่างออกลมเข้า
อยู่เฮือนก็นอนอยู่ตารางหันเย็นจ่อยๆ คันออกมานั่งในตูบนี่เนาะเขามาได้ อายปูนมันขึ้นฮ้อน
มันจะบ่หด เปิดน้ำไปหดแท้
โอ้ยเปิดน้ำหดก็ฮ้อนคือเก่า มันแห้ง เป็นไอถั่วๆเลย หดน้ำใส่อะ ให้แต่อยู่ตารางน่ะอยู่เฮือนน่ะ ฉันเฮือนนางอ้นกับเขาห้องแอร์หมดเท่านั้น
ข้าวเจ้าเราของงามงามในกระสอบนะ
เขาเจ้าให้ไม่เยี่ยมบ่ เจ้าไม่เยี่ยมให้
เจ้าเรางาม
ก็นี่สิ
นี่แหละของหงก็นี่แหละ นมมันอ่อน
คือผักหวานมาบริแกงไม่ตู้นะ มันเสียเฉยๆละ เด้งออกอีกบ่ฮะ
บอก
นางห้องพี่มันแดดฮะ
อ่ะนั่นนี่แหละ อิ่มแล้ว
ครับแดด มีหยังในตู้มะเขือ แดงหน่อยเด้อ
มันก็นำแกงไก่มาซ้ำ
เกลือแล้ว
อืม กินไปแล้ว อืมมันกล่องก่อน ตัดกินละ ที่เบิดขวดหนึ่งละ อืม ได้ใช่ไหม
แดดพี่น้องเอ้ย แดดไล่ละบัดนี้ เพิ่มน่ะบ่ได้แดดห่ม บัดนี้แดดไล่
ชีแดดเบิดแล้วแถวนี้
อืม โอเคพี่น้อง